สวัสดีครับนิยามเสนอ ความจริงของชีวิตกับแง่คิดที่ดีครับ เวลาไม่เคยย้อนกลับอนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความจริงที่จับต้องได้คือปัจจุบัน ดังนั้นจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด และใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่า ไม่มีใครเคยทำผิดพลาด วันนี้ถ้าทำอะไรผิดจงยอมรับเพื่อแก้ไข ถ้ามัวแต่กังวลกับอดีตก็จะไม่ก้าวไป ดังนั้นจงลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเพื่อก้าวไปข้างหน้า เวลาคิดฟุ้งซ่านให้ตัดใจทิ้งเรื่องไร้สาระไปเหมือนกับทิ้งขยะ แล้วจิตใจจะมีพื้นที่สำหรับสิ่งดีๆ คนที่โกรธก็เหมือนไฟที่ยังสุมอยู่ที่ตัว ให้อภัยคนอื่นให้ได้ และอย่าลืมให้อภัยตัวเอง คนที่พูดให้ร้ายส่วนมากเพียงเพราะเขากำลังกลัวเรา คนที่ทำร้ายคนอื่น ส่วนมากก็เพราะตัวเองอ่อนแอ ถ้าเราเริ่มกลัว เราก็จะเริ่มสูญเสียความเป็นตัวเอง และอาจจะเริ่มพูดหรือทำอะไรร้ายๆ ดังนั้นจงเข้มแข็งและเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีใครทำอะไรกับจิตใจของเราได้ นอกจากตัวเราจะรับมาเอง ขอบคุณครับครับ